ยด้วยปูนขาวนะคะหนึ่งช้อนค่ะ โรยบางๆนะคะ รับสำคัญนะคะ อยากให้แตกยอดเป็นพุ่มเยอะๆนะคะ ตัดยอดทิ้งเลยค่ะ ชึบนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทั้งปลูก ทั้งบำรุง ต้นกะเพรา <laughs> ยังไงนะคะ ให้สวยงามมีใบเยอะๆ ภายในหนึ่งวันนะคะ โตเร็วเขียวงามค่ะ พร้อมๆกับวิธีการใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ ว่าทำยังไงให้มีกินตลอดเลย ต้นโทรมทำยังไงนะคะ ให้เขียวงามอยู่กับเราได้นานๆนะคะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ กะเพรากำลังงามเลยนะคะ ใบใหญ่ แต่กอเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากเราจะใช้ใบนะคะ ไปประกอบอาหารแล้วก็ใช้ประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงนะคะ ให้มีใบเยอะๆ แบบนี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปลูกกะเพราไว้รับประทานเองที่บ้านถึงมีพื้นที่น้อยนะคะ วันนี้จะพาปลูกลงกระถางค่ะ วันเดียวนะคะ ติดเร็วเขียวงามมากๆเลยดูแลยังไงใส่ปุ๋ยยังไงนะคะ ให้งามแบบนี้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะสำหรับการปลูกค่ะ ก็จะมีกระถางนะคะ มีถ่านมีกาบมะพร้าวรองก้นกระถางนะคะ คุณผู้ชมมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ ก็จะเร่งการเจริญเติบโตค่ะ เขามีธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ปูนขาวค่ะ ปูนขาวนี้ใช้ผสมดินปลูกหรือว่าโรยด้านบนได้นะคะ เพื่อกำจัดเชื้อรา กำจัดพวกแมลงตัวเล็กที่มากับดินนะคะ ปรับสภาพดินให้ดีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ไปซื้อดินถุงแบบนี้มาได้เลยค่ะ เขาก็จะผสมสำเร็จแล้วเรียบร้อย มีทั้งใบก้ามปูนะคะ ขุยมะพร้าว ขุยแกบ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวสับอะไรพวกนี้เรียบร้อย แกบเผานะคะ อุปกรณ์ในการปลูกเรียบร้อยนะคะ มาดูการบำรุงกันบ้างนะคะสำหรับต้นที่เราปลูกไปแล้วนะ บำรุงในสูตรนี้ค่ะ ใบใหญ่ใบเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ต้นแข็งแรง ด้วยนี่เลยนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ โปรตีนสูงนะคะ สร้างกล้ามเนื้อสร้างต้นสร้างใบนะคะ ทำให้เขาแข็งแรงค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสนะคะ ดีต่อระบบรากค่ะ ทำให้รากเดินดีเดินเร็วนะคะ พอรากเดินดีเดินเร็ว ดูดสารอาหารไปต้นก็แข็งแรงใบใหญ่ใบเยอะนะคะ ต่อไปค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ นี่ที่บ้านหุงข้าวทุกวันก็จะมีทุกวันเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ รดพืชผักได้ทุกชนิดค่ะ มีวิตามิน บี มีธาตุเหล็กนะคะ เสริมสร้างให้ต้นแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดี ไม่ค่อยเกิดโรคนะคะ พืชผักก็โตเร็วด้วยค่ะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามนะคะ ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวใช้อะไรแทนได้คะ เอ่อ แม่จิ๋มเห็นทางญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใช้แทนได้ลองดูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากการปลูกก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาผสมดินปลูกกันก่อนนะคะ แม่จิ๋มจะเติมดินทรายนะคะ ลงไปด้วย หรือคุณผู้ชมมีดินร่วนก็เติมลงไปอีกสักส่วนหนึ่งนะคะ ผสมกับดิน ดินถุงที่เราซื้อมาค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใช้ดินถุงที่ซื้อมานะคะ ปลูกได้เลยนะคะ ก็โรยด้วยปูนขาวนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อหนึ่งกระถางนะคะ เท่านี้ก็นำลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ พอเรานำดินลงไปนะคะ ก็ประมาณครึ่งกระถางได้นะคะ นำต้นกล้าประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ลงปลูกได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ปลูกกะเพราเรียบร้อย น้ำปุ๋ยคอกนะคะ มาโรยด้านบนเลยค่ะ โรยบางๆนะคะ รดน้ำตามทันทีเลยค่ะ การปลูกกะเพรานะคะ มีสองวิธีนะคะ ก็จะเพาะจากเมล็ดหรือไม่ก็ปักชำยอดนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ทีนี้ก็อีกหนึ่งเดือนนู่นเลยนะคะ กว่าจะให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ สัก สองสาม วันค่ะ ช่วงนี้ก็รดน้ำทุกวันไปก่อนนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ประมาณหนึ่งวันก็ติดแล้วนะคะ เขียวงามโตเร็วมากๆเลยค่ะ แล้วการใส่ปุ๋ยบำรุงขั้นต่อไปอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ค่อยบำรุงค่ะ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยเขาไว้แล้วนะคะ เขาก็จะค่อยๆกินไปทีละน้อยละน้อยค่ะ โดยที่ไม่เปลืองปุ๋ยบำรุงเลย เคล็ดลับสำคัญนะคะ อยากให้แตกยอดเป็นพุ่มเยอะๆนะคะ ตัดยอดทิ้งเลยค่ะ ชึบนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เขาจะแตกยอดแตกใบเป็นพุ่มใหญ่เร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มาบำรุงด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะ มาค่ะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เขียวงามเป็นพุ่มใหญ่ตลอดเลยค่ะ ต้นแข็งแรงต้องสูตรนี้เลย ตอกไข่ หนึ่งฟอง น้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรค่ะ หรือมีมากก็ใช้มากนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อยค่ะ ลิตรสองลิตรสามลิตรใช้ได้หมดเลย ต่อไปชูรสค่ะ ใช้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ นำไปรดต้นกะเพราหรือโหระพาได้เลยค่ะ กะเพรานะคะที่ปลูกไว้ลงดินค่ะ พรวนดินแล้วเรียบร้อยให้ตลอดเลยนะคะ ไม่มีวัชพืช หรือว่าแมลงมารบกวนนะคะ กำลังแตกกอเป็นพุ่มเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย นี่ค่ะเขาจะชอบแดดแบบนี้นะคะ แดดต้องส่องถึงแบบนี้นะคะ ถ้ามีดอกแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะขยายพันธุ์ก็เหลือไว้ แต่มันก็จะทำให้ต้นโทรมเนาะ แล้วก็ใบเล็กลงค่ะ การขยายพันธุ์การเพาะก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยจนเมล็ดของเขาแห้งเนาะ ก็จะร่วงหล่นลงดิน ก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เราก็นำอันนั้นแหละไปปลูกได้นะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งถ้าอยากจะให้ใบใหญ่มีใบเยอะไม่ให้ต้นโทรมนะคะ ถ้ามีดอกแบบนี้ก็ตัดเลยค่ะคุณผู้ชม แดดออกแล้วนะคะเนี่ย ใบเขาก็ใหญ่ที่เราตัดไปเขายิ่งจะแตกยอดแตกใบเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นไปอีกเลยนะคะนี่แล้วก็รดเลยค่ะ รดตามชายพุ่มนี่แหละนะคะ ไม่ต้องรดน้ำตามแล้วนะคะ เท่านี้เราก็จะได้กะเพรานะคะ แตกยอดแตกใบเยอะ ใบใหญ่ใบเขียว ไว้ใช้งานนะคะ ได้ตลอดเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการปลูกกะเพราลงกระถางค่ะ แล้วก็การดูแลนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีกระเพราไว้รับทานเองที่บ้าน มีใบเยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะใช้ใบนะคะ ประกอบอาหารเนาะใช้ประโยชน์จากใบเยอะมากเลย ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกวัน และมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้แม่จิ๋มไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ